สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องครับ ตอนนี้ 7 โมง 38 นาทีครับ กำลังเดินทางไปที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มื้อนี้ครับ มื้อนัด แล้วก็เป็นวันแรกที่ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 ครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อันนี้ครับ บุญกฐิน บุญมหากฐิน บ้านหนองคูครับ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับ หรือบ้านพ่อเอกแม่หน่อย แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งครับ เจ้าภาพมื้อนี้ครับ จ้างเจ้าของเล่นพี่น้อง ต้องมานะฮะ น้องบอกต้องมานอนบ้านน้อง อันนี้คือคำสั่งเด็ดขาดเลยพี่น้อง <coughs> นางว่าต้องมานอนบ้าน เมื่อคืนนางก็งวกหน้ามาชวนให้มานอนอยู่บ้าน ช่วงนางขึ้นฉากนะครับ ฮอดแล้วพี่น้องครับ บ้านหนองคู หลังจากที่เดินทางมาจาก <coughs> อำเภอสำโรงทาบนะครับ สำโรงทาบ <coughs> จังหวัดสุรินทร์พี่น้อง ระยะทาง 70 กว่าโลครับ บ่ไกล ค่อยๆ ขี่ตอดมาตอดมา เช้าก็เลย 6 โมงเช้าครับ บรรยากาศบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าพี่น้องก็ฟังลำดีอยู่เมื่อคืนนี้นะครับ อันนี้ก็ผมว่าน่าจะเยอะมากเลยนะ คนน่าจะหลายนะครับ อันนี้คือไฟ ไฟประดับไปนำทาง หัวไปหน้างานเนาะครับ อันนี้เราก็จะนอนบ้านน้องกัน บ่รู้ว่าสินอนได้บ่ แต่ก็สิไปเมืองซะก่อนนะครับ แต่ว่างานเล่นอยู่โรงเรียนครับ เล่นอยู่โรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองคูครับ <coughs> เดี๋ยวไปถ่ายบ้านน้องแล้วก็จั่งสิไปหน้างานเมืองจักบาท แล้วก็เอาน้องเบียร์ไว้ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับ ให้นางได้ถ่ายคลิป ผมก็สิไปหาพักผ่อนจักอันนี้ก่อน ผมจะสิโง่เข้ามาใหม่ โง่เข้ามาใหม่แล้วก็จั่งมานอนนะครับ ถึงมื้อนัดมื้อหมายครับ บุญกฐินบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับผม ทีมงานเฮาก็กำลังเก็บเวที กำลังจัดเตรียมอะไรหลายๆ อย่างมานะครับ พื้นที่ก็เป็นแคบแคบ ทางก็ได้ ทางแคบมากเลย แคบไปไหนก็ขี่เร็วเนาะ โอ้ เมื่อยดิ ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตื่นทำไม เมื่อยนำคนสิถ่ายคลิป เองเป็นแต่บ่มีหม่องจอดให้ <coughs> เออบ่มีแท้ล่ะหม่องจอด ขนาดมาแต่เช้าเดะนี่ โอ้ยโอ้ยเสียวว่ะ เบิ่งรถเบิ่งลานำเลยยามสิลง จะยังมากินข้าว
ไปสัมผัสพ่อเอกก่อน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 
นั่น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 
โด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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอามาเลยเอามาเลย ทุ่มแก้วนี่
โด
กินข้าวสูกินข้าวกินข้าว
นั่นเห็นบ่มีเขา
เจ้าไร
โอ้ยที่เมื่อคืนว่ากูหยังกูเป็นสามีมึงนี่ภาคนี่มึงอย่าไปไกลๆตีนกูไกลกู
โดมานี่ลูกโดโด
น้ำบ่อาบจะมาไกล
ได้มาแต่ว่ายังสอบหุ่น
โดนเป็นมิตรกันแล้ว
เออบอกโดมันจักดูพันเดียวกันเนาะ
เออ
พ่อผมเป็น
พ่อคุณบอกให้ฟังว่าเราบอกว่าเราปวดหัวเนาะ
ไผ
ข่อยพาเราเขารีสอร์ทวันเราหายป่วย
จัดกันที่นั่น มือบุญที่ภาคมึงกูบ่เว้าเรื่องเสื่องกันบ่เว้ามือบุญ
<laughs> อะไรมาบอกเรื่องดิ
มือบุญบ่ต้องมาเว้ากูฟัง
แต่อยากบอกจะฟังเนาะ
นอนใช่มื้อนี่
นั่นนี่แหละ
อันนี้แล้ว
นอนใช่
ทำเลย
นอนน้ำพอแล้ว
บ่พูดแต่ว่านอนหมองใด
จังไว้แล้ว
อยู่เทิงไงนั่นนี่ดีอยู่วัดเพิ่นเตรียมไว้ให้
อืม
โอเค
คนบ้านงาน
หนูก็ย่างมาติล่ะอ้ายก็ไปจอดรถไว้วัด
เออจานบาทก็นอน
บ่สิเอาจิมเบียร์ไว้นี่ผมสิไปนอน
เทิงศาลาน่ะ
ให้มันถ่ายคลิป
ก็ให้มันอาบน้ำก็แต่ว่าน้ำบ่ไหลได้อยู่นี่
นั่น
ไปอาบอยู่วัดก่อนนี่ไปอาบอยู่วัดได้นี่
เออจัง
เอาบอก
หนูไปอาบน้ำแล้ว
ไปอาบน้ำจังมา
ไอ้สิมาส่งหนูให้หนูอยู่นี่อ้ายก็ไปหานอน
น้ำเพิ่นเนี่ย
เพิ่นได้เซิร์เพิ่นเอิ้นหนูเพิ่นเอิ้นหนูเนาะ
เฮ้ยเขาก็
จัดประมาณ
โอ้ยขาลอยเลย
ใช่บอกบอก
เจ็บท้องปวดหัวบ่
ย่างดูปวดขา
เรามารับเป็นไข่เราว่า
ก็เลยจัด
สวงเลยมาจาน
โอ้ยสวงแล้ว
อีนี่ก็เลยสื่นเลย
ซื่นแล้วบอกอยู่ว่าเซา
เอาอยู่บ่เศร้า คุณบ้านฟ้า
โอ้
ดาราเด้ซุปตา
พุ่นน่ะ
ซุปตา
มื้อนี้แตกอาญาแล้วจักไผเป็นไผล่ะสูเอ้ย
ทักใครเนี่ยแหละอุ้ยครัวเขามีอะไรอ่ะ ดูครัวสิ เอา สวัสดีครับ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 สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม อันนี้ครัว ครัวสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ
หนากันเบิ่งกันนะมีของผู้จอมสุขน่ะ
ว้าวครัว ปลาดุกปลาดุกทอด ไปเบิดมือแล้วมื้อนี้ กล้องหลายแฮง สวัสดีครับ พี่น้องเอ้ย
จะหมดแล้วอาจารย์แม่เอามา
โอ้ย
ชลบุรี ตักไปให้น้องเบียร์
มันเป็นแนวแซ่บๆเดี๋ยวมากินข้าวด้วยล่ะเอ้ย
หมดแล้วเอามาตั้ง7 โลหมดเลยอ่ะ
มา อันนี้พอครับ
ปลาสลิดพ่อจุ๋ม พ่อจุ๋มเอามาจากบางบ่ออาจารย์แม่เอามาจากพันทอง หมดแล้วเนี่ยหมดเกลี้ยงเลย
มันแซ่บก็เลยจัดหนัก เดี๋ยวเอาไปให้น้องเบียร์กินก่อน เอาไปซื้อก่อน
อยู่ไม่ได้เลยแหละไปไหนแล้วเนี่ยถ่ายห่วงถ่ายคลิป
มื้อแลงโซใหม่พี่น้องครับของอุ๋งอิ๋ง นักดนตรีว่าได้ซ้อมจักเที่ยอยู่นี่ ทำเมืองไปหยังมื้อแลง เอ้า เฮียไปไสบัดสวัสดีครับสวัสดีครับกินข้าวด้วยครับเด้อ
เอาเดี๋ยว จานบ้านเจ้าไข่ย้อนมันเด้
นี่นี่ เอา
เบียร์ เบียร์ เบียร์
แม่เพิ่นว่า
ยุงกัดเป็นแบบนี้ละ
แม่เพิ่นบอกว่า
ยุงกัดเป็นแบบนี้ ยองๆ อยู่นะ
โอ้ย อันนี้แม่บอกว่าเอามาจากชลบุรีเลย อยากให้เด็ก เพิ่นอยากให้กิน
โอ้แม่น แม่น ยอๆ ให้กัน ยอให้กันแม่
เสือพูดกัน
มีเสือใส่
ไปใส่มือแรงมันเก่าก่อน
คือแล้วผมบ่ได้อันนั้นนะ
เขาขึ้นหนามึงเหรอ
ต้องรู้สึกดีใจวะ
เก่า
คนน่ะมาทาน ไอ้หนุ่มกางเกงแดง
หมูกับข้าวเยอะมากเลย
G.I. Joe
ยุ่งขอไปกินนะ
พบกับ
ใช้มาเยอะคือตัว
เอาก็บ่ย่านเพิ่นยากเด้
โอ้ เพราะว่ากางเกงแดงเจอสาวเสื้อแดง ไอ้เสื้อแดง บ่ได้หนอกหรอก ไอ้เสื้อแดงนี่ไหม
นี่นี่
ถูกหรือแพงก็เอาแดงไว้ก่อน
มาสาวเสื้อแดงออกมาเลย
เจอแล้ว เจอแล้ว
บ่กล้าออกมา บ่กล้าออกมาเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบอกคลิปต่อไป สวัสดีครับ